สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะฮะจะมาบอกเทคนิคการตอนกิ่ง ผักหวานป่านะครับ ของสวนผอ.ป๊อกนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ยอดสีทอง ใบใหญ่นะครับ พี่น้องดูยอดสวยงามมากนะครับ หวานกรอบแล้วก็ ใบเขาจะใหญ่นะเป็นลักษณะพิเศษของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ขั้นตอนการควั่นนะฮะพี่น้องก็เลือกกิ่งตอนที่มีสีนวลๆนะครับ ควั่นกิ่งตอนใต้ตาเล็กน้อย ระยะห่างประมาณ 1 นิ้วนะครับ ระหว่างบนและล่างนะครับ แผลบนและแผลล่างที่เราควั่นนั้นห่างกันประมาณ 1 นิ้ว ต่อจากนั้นเราก็ขูดเนื้อเยื่อนะครับ รอบๆบริเวณกิ่งที่เราควั่นนะครับ ขูดเนื้อเยื่อให้รอบๆนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะฮะของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีของเรานะครับ พยายามนะฮะขูดให้รอบๆ ต่อจากนั้นพี่น้องก็นำนะฮะน้ำยาเร่งรากนะฮะ เรานำน้ำยาเร่งรากมาทานะครับ รอบๆแผลที่เราควั่นนะครับ ให้โชกๆนะครับ เห็นไหมฮะทา รอบๆแผลที่เราควั่นเลย เสร็จแล้วนะฮะ เรา ก็นำดินนะฮะ มาหุ้มบริเวณส่วนบนของกิ่งที่เราควั่นนะครับนำดินมาหุ้มส่วนบนของกิ่งที่เราควั่น นะครับ เท่าลูกกระสุนนะครับ เสร็จแล้วนำขุยมะพร้าวที่เราทำเป็นตุ้มตอนนะครับ ขุยมะพร้าวที่หมักแล้วนะครับ มาหุ้มทับดินและกิ่งที่เรากว้าน ต่อจากนั้นนะฮะ เราก็มัดด้วยตอกนะครับ หรือเชือกก็ได้นะครับ แต่ลักษณะพิเศษของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนั้น เราจะมัดด้วยตอกนะครับ ทำเป็น ขนมต้มเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ดูแลนะครับเขาไว้ ประมาณ1 เดือนถึง 2 เดือนนะฮะถ้าตุ้มตอนตุ้มไหนแห้งเราก็รดน้ำนะครับ เวลา จะผ่านไปประมาณ1 ถึง 2 เดือนรากก็จะเริ่ม งอกออกมาให้เราเห็นแล้ว นะครับ พี่น้องดูนะครับ ผ่านไประยะหนึ่งนะฮะประมาณ 1 เดือนรากก็จะเริ่มออกมาแบบนี้นะครับ ระยะแรกเขาจะออกรากจะงอกมาน้อยหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นขาวๆทะลุตุ้มตอนออกมานะครับ พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆรากเขาจะเริ่มสวยงามนะครับ รากเขาจะเริ่มออกมาสวยงามและเห็นชัดขึ้น พอเวลาผ่านไปประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่ารากนั้นเริ่มสวยงามแล้ว เริ่มมากแล้ว นี่ฮะประมาณ 2 เดือน 1 เดือนครึ่งถึง2 เดือนนะครับ รากก็จะสวยงามแบบนี้ รากก็จะได้มาตรฐานแข็งแรงพร้อมปลูกนะครับ เวลานำไปปลูกแล้วจะมีอัตราการรอด 90-100% เลย อันนี้เป็นเทคนิคนะฮะการตอนกิ่งผักหวานพันยอดสีทองใบใหญ่จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีของเรา พี่น้องเห็นไหมครับ รากจะเยอะมากนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ พร้อมที่จะนำไปปลูก และหลังจากนำไปปลูกแล้วอัตราการรอดก็จะสูงนะครับ เทคนิคการปลูกคือเราต้องตัดกิ่งผักหวานให้สั้นนะครับ เขาถึงจะรอดตายสูงครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะฮะที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาทางหมายเลขโทรศัพท์ และขอให้ทุกท่านจงโชคดี มีความสุขปราศจากโรคภัยนะครับ สวัสดีครับ